สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะ พี่ก็จะมาสอนทุกคนนะคะ แต่งโทนคลิปนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ในแอป Cupcut นะทุกคนกับแอป Cupcut กันเลยนะคะ อันนี้มีน้องขอเข้ามานะคะ ว่าให้พี่สอนแต่งคลิปหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่ก็จะมาสอนทุกคนกันเลยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย ไปกัน ในส่วนคลิปข้างหน้าตรงนี้เดี๋ยวพี่จะไม่แต่งอะไรนะคะ ทุกคนเพื่อพี่จะให้เห็นแบบความแตกต่างระหว่างการเปลี่ยนชุดของคลิปแรกแล้วก็คลิปที่2นะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ อันนี้พี่ก็จะไม่ทำอะไรนะทุกคนในส่วนตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มแต่งตั้งแต่คลิปที่2นะคะ ให้เราเลื่อนมาประมาณตรงนี้นะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวพี่ก็จะทำการแบ่งฉากก่อนนะ อันดับแรกพี่จะลองดูนะคะว่าแบบว่าเราอยากได้ slow ใช่ไหมคะ ท่อนตรงนี้นะ แล้วเราดูก่อนว่าเราอยากได้ประมาณตรงไหน สมมุติเดี๋ยวพี่ลองหาดูก่อนนะคะ พี่อยากได้ตรงนี้ใช่ไหมคะ ให้ทุกคนกดแบ่งฉากนะคะ แล้วก็มากดที่ข้างหน้าคลิปด้วยนะคะ เป็นแบ่งฉากนะ พอทุกคนแบ่งฉากเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็ให้เลือกคำว่าความเร็วนะคะ แล้วก็คลิกเลือกปกตินะคะ ทุกคนแล้วก็คลิกที่ว่าเลือกไปที่ 0.4 นะคะ คลิปก็จะยาวมานะทุกคนยาวมา แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในความ slow ของคลิปนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน ความ slow ของคลิปนี้นะคะ ต่อไปนะคะ พี่ก็จะทำการตัด slow คลิปข้างหลังด้วยนะคะ ในส่วนที่พี่อยากได้นะ อันนี้พี่ก็จะเลือกนะคะ แล้วก็กดแบ่งฉากเหมือนเดิมเลยนะทุกคน แล้วก็กดที่คลิปแล้วก็ความเร็วปกติเหมือนเดิมเลยนะคะ รอบนี้พี่จะเลือกเป็น 0.6 นะคะทุกคน 0.5.6 ประมาณนี้นะ รอบนี้นี่ก็จะ slow ประมาณนี้นะคะ เมื่อเรา slow ได้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำการใส่เอฟเฟกต์นะทุกคน ก็คลิกไปที่เอฟเฟกต์ของวิดีโอเลยนะคะ เลื่อนมาตรงที่ว่าเราอยากใส่เอฟเฟกต์นะทุกคน แล้วก็มาเลือกที่คำว่าเอฟเฟกต์คำว่าสั่นเบาๆนะคะ เมื่อเราคลิกเรื่องเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาดูนะคะว่ามันสั่นระดับประมาณไหน เราก็จะมาปรับอีกทีนึงนะคะ ว่าเราอยากได้ความสั่นของคลิปประมาณไหนนะคะ ในส่วนตรงนี้พี่ก็จะปรับแบบประมาณ 43 นะคะทุกคน แล้วแต่เพลงนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นคือแบบว่าขึ้นอยู่กับเพลงด้วยนะคะ ในการที่ว่าเหมือนเราอยากเอาให้คลิปมันสั่นอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะสั่นแบบนิดนึงนะทุกคนสังเกตดีๆ มันก็จะสั่นนิดนึงนะคะ นะคะ เมื่อเราคิดว่าเราชอบแล้ว ทีนี้เราก็ไปใส่เอฟเฟกต์อันต่อไปกันได้เลยนะคะ พี่ก็จะมาเลือกในส่วนเอฟเฟกต์ของปาร์ตี้นะทุกคน เดี๋ยวหากันก่อนนะคะมาที่โหมดปาร์ตี้เลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นพี่จะเลือกเป็น พี่จะเอาเป็นอะไรดีนะ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคค่ะ พี่จะเอาเป็นเหมือนเสมือนจริง2นะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเรามาเลื่อนนะคะ เพื่อที่พี่เอามาใส่เพราะว่าเหมือนพี่อยากให้สโลว์ของพี่แบบช้า เพิ่มความช้าอีกนิดนึงนะคะ มันก็จะช้าให้นะ ก็ในส่วนตรงนี้คือเราไม่ต้องปรับก็ได้นะทุกคน นี่ก็จะแบบช้าแบบเหมือนช้านิดนึงนะคะ สังเกตดีๆนะ ไปนะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะมาใส่คำว่าคลายดาวที่ตรงนี้นะคะ พี่อยากให้แบบว่าเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนแบบคล้ายๆเหมือนคลายดาวแหละทุกคนแบบวิญญาณออกจากร่าง <laughs> หรอ <laughs> นะ เดี๋ยวทุกคนลองมาดูนะคะ พี่ก็จะเลือกที่ปาร์ตี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใช้คำว่าเอฟเฟกต์คำว่าคลายดาวนะทุกคนนี่ มันก็จะเป็นแบบ เหมือนคล้ายๆเหมือน นั่นแหละ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะนี่ แบบนี้เลยนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเรามาปรับด้วยนะคะ อันนี้พี่จะปรับแบบเหมือนให้สุดนะ เลือกสุดไปเลยนะคะ แล้วก็นี่ตกลงนะคะ แล้วก็มาดูอีกทีหนึ่ง ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน แบบคล้ายเหมือนวิญญาณออกจากร่าง <laughs> โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพี่อยากให้แบบว่า ได้แบบเดิมนะคะ แต่พี่อยากได้กับช่วงจังหวะในคลิปอื่นนะคะ ก็ทำการคัดลอกมาเลยนะทุกคน คลิกที่ เอฟเฟกต์ แล้วก็ทำการคัดลอกมานะคะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ เราจะได้ไม่ต้องแบบปรับเพิ่มนะทุกคน แค่แบบว่าคัดลอกจากอันเดิมที่เราปรับมาแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ ต่อไปให้ทุกคนคลิกที่คลิปนะคะ เพราะว่าพี่จะใส่แบบเหมือนทำการใส่เอฟเฟกต์ซูมนะทุกคน คลิกที่คลิปนะคะ แล้วก็เลือกคำว่าเข้านะคะ แล้วก็หลังจากนั้นพี่ก็จะเลือกคำว่าซูมเล็กน้อยนะคะ ทุกคน แล้วก็เราก็มาปรับนะคะ ในแบบที่เราอยากให้คลิปเลื่อนนะทุกคนว่าแบบประมาณไหนอะไรยังไงแล้วแต่เราเลยนะคะ ในส่วนตรงนี้ ซูมออกนะทุกคน ไม่ซูมเข้าสิ ซูมออก <laughs> มันก็แบบนะ ประมาณนี้แหละทุกคนนะ ต่อไปพี่ก็จะไปทำการใส่เอฟเฟกต์แบบคล้ายๆเหมือนกระพริบนะทุกคน พี่ก็จะคลิกที่ตรงเมื่อกี้เลยนะคะ ที่เป็นแถบนะ แล้วก็พี่จะเลือกเป็น เอาอะไรดีอะ เดี๋ยวหาก่อนนะทุกคน ว่าพี่จะเอาเป็นอะไรนะ ในส่วนตรงนี้คือเราดูได้หมดเลยนะคะ ว่าเราจะเป็นอะไรนะคะ พี่เอาเป็นอันนี้แล้วกัน มันก็จะแบบอย่างนี้เลยนะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการใส่โทนแบบที่พี่บอกนะคะ ในโทนแบบง่ายๆเลยนะทุกคน แบบง่ายๆนะ ถ้าเราคิดว่าเราไม่แต่งเอฟเฟกต์อะไรแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะใส่โทนแบบนั้นได้นะคะ ทุกคนต้องมาแต่งเอฟเฟกต์ก่อนนะคะ เรามาแต่งเอฟเฟกต์ของคลิปนั้นก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปใส่โทนนะ ให้เรากดที่ เลือกหาว่าภาพซ้อนนะคะ แล้วก็ Over Layer นะทุกคน แล้วก็ให้เลือกพื้นหลังสีดำมานะคะ พื้นหลังสีดำน้องจะพิมพ์หาใน Google ก็ได้เลยนะ ในส่วนตรงนี้พอได้มาแล้วนะคะ ให้เราทำการขยายนะคะ ขยายไปเลยนะ แล้วก็ให้เราเลือกแบ่งฉากนะทุกคน แล้วก็เลือก Over Layer นะคะ แล้วก็ปรับนะคะ ปรับเท่าที่แบบว่าเราอยากได้โทนสีประมาณนั้นเลยนะทุกคนก็ปรับประมาณนั้นเลยนะคะ แล้วก็เลื่อนมาให้สุดเลยนะคะ เกือบสุดของคลิปเลยนะ ก็จะได้โทนประมาณนี้นะทุกคน ต่อไปเราก็มาหาคำว่าปรับแก้นะคะ แล้วก็เลือกที่ความคมชัดนะคะ ในส่วนตรงนี้พี่จะปรับประมาณอยู่ที่ 70 กว่าๆนะทุกคน 77 นะ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็คอนทราสต์พี่ก็จะปรับให้ประมาณ 8 นะทุกคน 8 ก็ดูนะคะว่าจะปรับอะไรไหม ส่วนขอบมืดพี่ก็จะใส่ขอบมืดด้วยนะ แต่ว่าเราจะปรับนิดนึงนะทุกคนในขอบมืด 25 ประมาณนี้นะ แล้วก็ให้เราเลือกคลิกยาวไปเลยนะคะ มันก็จะเหมือนประมาณว่ามันจะปรับความเข้มของคลิปให้ขึ้นมาอีกนิดนึงอ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ของความต่างของคลิปนะ ว่าตอนที่ไม่แต่ง อันนี้คือไม่ได้แต่งนะคะ คลิปหน้าคือเราไม่ได้แต่งนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เหมือนเปลี่ยนไปคลิปที่2ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนี่ ก็จะสโลว์แล้วก็สีก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการบันทึกได้เลยนะคะ ถ้าแบบว่าเราชอบนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ และถ้าเกิดว่าใครอยากให้พี่ทำคลิปอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่กันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย